ครับ ตื่นแต่เช้าทหารครับ <laughs> นะ
<laughs> มาแอบถ่ายแอดชิดนะครับ
นั่นแหละครับ สิ่งที่มันเห็นจริง ๆ ก็คือสิ่งนี้แหละครับ เห็นองค์ปู่เห็นภูเขาเห็นบ้านพ่อใหญ่พลนะครับ ผมเนาะนะครับ อันนี้คือเรื่องราวที่จริง ๆ ที่มันเห็นที่เราเห็นอยู่นะทุกวันนี้ ที่มันเกิดขึ้นอยู่นะทุกวันนี้ ถามจริงๆเลยครับ พวกผมจะอมขี้แข้วอยู่ทำไมครับ ถ้าลุงเขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตามที่เขาพูด <coughs> พวกผมอยู่เฉยเหรอครับ พวกผมไม่ทำอะไรเหรอครับ พวกผมอยู่ใกล้ลุงนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจ่าเอ็ม ไม่ว่าจะเป็นพี่นาที ไม่ว่าจะเป็นลุงจิมมี่ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนที่อยู่ใกล้ลุงที่อยู่กับลุง ผมถามหน่อย พวกผมจะอยู่เฉยๆ ให้พวกเขาพูดขึ้นมาเลยครับ นะ เอาง่ายๆ คือเราไม่อยากก้าวก่ายแต่บางครั้งก็ปั่นจนเกินไป เข้าใจบ่นี่ <coughs> พวกเจ้าเข้าใจข่อยบ่ฮะอันสิ่งที่พวกข่อยเฮ็ดมาสิ่งที่พวกผมทำมาตลอดน่ะ พวกผมจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ เข้าใจบ่นี่ เพราะฉะนั้นน่ะ ฟังอย่างมีสตินะครับผมพี่ไม่คิดอะไรมาก คิดว่าเปรตไปโยนหินลงน้ำแค่นั้นเอง เข้าใจค่ะ เข้าใจเนาะเออ คือบางครั้งก็ปั่นปั่นจนแบบว่าบางทีอ่ะพวกเราหงุดหงิดครับ บางทีพวกเราหงุดหงิด บางทีพวกเราแบบ เออ อะไรวะ อยู่ข้างในนี่ยังไม่รู้เรื่องขี้หมาขี้หมูลาขี้หมาแห้งอะไรเลย <laughs> อย่างจ่าเอ็มนี่เฉยเลยถ่ายวันละ20คลิป ดูจ่าเอ็มก็ได้ เข้าใจไหมจ่าเอ็มในวันละ20คลิป เออ พวกเจ้าเข้าใจบ่นี่
เดี๋ยวก็เมื่อยแล้วเดี๋ยวก็เมื่อย
เออ เดี๋ยวก็เมื่อแล้ว เออ อาทิตย์หนึ่งมา2 วัน เออ เนี่ย อาทิตย์หนึ่งมา2 วัน แล้วก็มาถ่ายเอาคลิปอยู่อย่างเงี้ย เออ
ต่อต่อต่อ
ก็นั่นแหละ คนที่รู้ทุกอย่างเขายังไม่พูดเลย เห็นบ่นะ <laughs> ไม่เข้าใจ เพิ่งเข้ามายังไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ <laughs> ว่าท่านว่าจักครับผมอ๋อไม่มีคนมาถามว่าลุงจะยอมเออเราก็ยังว่ายอมอะไรอีกวะ <laughs> เออ วันละ20คลิปเนี่ยดูเอาเหอะ นั่นแหละคือความจริง คือความจริงที่มันเกิดณปัจจุบันนะครับกับเบิ้งพวกข่อยนี่พวกข่อยอยู่ในพื้นที่ พวกเจ้าเป็น FC ลุงพลบ่แม่นบ่ข่อยถาม <laughs> บัดมื้อนึงเบิ่งข่อยได้หนึ่ง400 500โอ้ยเบิ่งเขาเจ้าคักดอกเบิ่งอันพวกอันบ่ได้อยู่ข้างลุงพลนี่เบิ่งได้4,000 5,000เบิ่งลงไปอีหยังวะ <laughs> เออ ปั่นจนหัวโปแล้วสันเนาะต่อไปไม่ดูเขาแล้วปวดหัวดูชิดดีกว่าว่าสันว่าเออชิดเบาๆชิดเบาได้เบาว่าสันว่าโอ้ยบ่เบาแล้วเนาะข่อยก็น้อยใจคือกันเด้ข่อยอยู่น้ำลุงพลซอยเวียกซอยงานเล่าอยู่นี่ไปไสมาไสกับไปน้ำกันอยู่แหมติดซอยหอยตามตอนปั่นหำ <laughs> ข่อยละเงิดแล้วเว้ยบ่เบิ่งข่อยจักเทื่อปานนั้นน่ะว่าเป็น FC ลุงพลถ่ายจนฮอดเห็นดากพ่อใหญ่พลพวกเจ้าก็ยังบ่เบิ่งอยู่ <laughs> บอกจ่าเอ็มรวมแถวก่อน8 โมงกันซะแล้ว <laughs> จริงค่ะแอดว่าสันว่าคิดถึงสุดๆเลยเจนนี่ว่าสันนะลุงย่อมอยู่เรื่องเดียวคือปาดแขนอุ้ย <laughs> ผู้สาว ผู้สาวของงานสวยไหนผู้สาว โอ้เห็นว่าเจ้าของสวยกันเลยของงานสวยแหละติ <laughs> ข่อยเบิ่งทุกมือเด้อเบิ่งเบิ่งว่าสันว่าเออข่อยละเงินพวกเจ้าดิโอ้ ปานนั้นละว่า FC ลุงพล FC ลุงพลละบ่เบิ่งลุงพลจ้าเสือถ่ายฮอดดากถ่ายให้ก้นให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งทุกซอกทุกมุมจังน้อยสิมุดไปถ่ายฮอดไข่ให้เบิ่ง <laughs> เบิ่งตลอดแล้วว่าซั่นว่า โอ้ยข่อยละเงินพวกเจ้าหลาย พี่ไม่ดูเลยเรื่องเครียดๆดูแต่สายในว่าซั่นเพิ่งเข้ามาจมแต่เสาเลยว่าซั่นมาจากลุงว่าซั่นเอ้าผมจะบอกนะพ่อใหญ่พ่นขึ้นอีกแล้ว <laughs> แล้วขึ้นไล่ติ
สงสัย
ดูไข่ว่าซั่นนั่นน่ะ <laughs> สวัสดีน้องโอ๊ตว่าซั่นนะแม่ก็อ่าน ใช่แน่ บ่แม่นข่อย <laughs> เพราะข่อยบ่ไปไสครับผมพี่น้ำครับผม พี่ดูแล้วดูแต่สิ่งสบายใจเท่านั้นครับผม คุณอ้อดีค่ะอย่าจมหลายชิดว่าซั่นจริงชิดเว้าคักว่าซั่นว่าวันนี้ไปไหนครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนครับวันนี้เปิดตัว สมุนไพรนะครับบางไพร <laughs> ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับพูดเหนื่อยไม่ชิดว่าซั่นว่าคนเบิงลุง กินข้าว 2,000 ว่าซั่นว่าป๊าดเบิ่งพยพลกินข้าว 2,000 <laughs> ใช่ลุงขึ้นไลฟ์อยู่ว่าซั่นเอ้า เนาะ <laughs> เห็นบ่ล่ะว่ายังกินแซ่บนอนหลับนะครับมีมื้อคืนว่านนอนบ่หลับผีดึงขาว่าซั่น <laughs> จ่าเอ็มบ่ถึกดึงเลยสวัสดีคุณชิดสวัสดีครับมาดามนะครับผม
นะ บัว <laughs> หน้าพระพรหมหน้าพระพรหม
โอ้ดาพระพรหม ว่าเมื่อคืนนอนบ่หลับผีดึงขาว่าซั่นว่า จะได้หนีเขานอนในบ้าน <laughs>
ตี 1:40
จมหลวดว่าซั่นนะ มาดามว่าซั่นนะลุงพลขึ้นไลฟ์กินข้าวกับป้าแตน 2,000 กว่ามาจากลุงพล <laughs> คนแรงเงินโอ้ยลงถอกหัวนะ ให้คนมาเบิ่งข่อยแหน่ 80,000 วันดีจ้าโอ๊ตโอ๊ตกลับเมื่อไหร่ไม่มารายงานตัวเลยโอ๊ตเดี๋ยวเจอทีหลังนะเจอคราวหน้านะเดี๋ยวจะโดนนะกลับเมื่อไหร่ไม่รายงานตัวเลย นานๆที ลุงป้ายอมแล้วสวัสดีทุกคน ยอมเรื่องตามหารางวัลที่หนึ่งค่ะแกบอกว่าเหนื่อยตามเท่าไหร่ก็ไม่เจอรางวัลที่หนึ่งค่ะอ๋อ <laughs> ชิดไปบอกเล่าลงทำไมว่าสันวะโอ้ยบอกเล่าลงให้ข่อยเนี่ย <laughs> จะอีกจังน้อยเดี๋ยวบุกขวัดบ้านเนี่ย นะ
บุกบุกบุก
เดี๋ยวข่อยกินกาแฟอยู่ ดีจ้ะบายคนสวยว่าสันไปหาลุงลุงบ่เห็นว่าสันนะเออมาหาข่อยข่อยค่อยเห็นโอ้ยยายบาย ถ้าจ่าเอ็ม ถามจ่าเอ็มให้แหน่ว่าหมู่โจไปไหนหมู่โจไปไหน
ไอ้ราชการ
คอยไปหาลุงกอนเดอร์ว่าสันนะเอา
ราชการยาวครับ
ดวงข้าว
ทำงาน
<coughs> อ๋อข้าราชการยาวนะครับผมไม่มีใครแกล้งเลยผม โอ้ดีจ้าพุ่นนะ เบิ่งดูเพิ่นมานั่งเจาะเพิ่นมานั่งจอข่อยอยู่นี่สิเอาให้มันได้
ไกลแล้ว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 
ครบ8 นาทีพุ่นนี้ข่อยนั่งเบิ่งข่อยจมแต่เช้า <laughs> นิดหน่อยนะ ข่อยละเงิดเอาทั้งสั้นละครับผม เอาเป็นว่านะครับ ดูทุกสิ่งทุกอย่างดูทุกคนให้มีสตินะครับผมนะถ้าเราเป็น FC สายลุงก็ดูข้างในด้วยมั่งก็ได้นะครับ <laughs> คนที่อยู่ข้างลุงนะครับยูทูบเบอร์ที่อยู่ห้อมล้อมลุงอยู่นี่ ดูเขาหน่อยให้กำลังใจเขาหน่อย บางคนน่ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ขับรถมาตั้งไกลมาอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อที่จะหารายได้ ไปแอบดูทุกคนค่ะ เพื่อที่จะหารายได้ เพื่อที่จะหา เลี้ยงชีพตัวเองนะครับก็ให้กำลังใจเข้าเจ้าแน่นะครับ โดยเฉพาะชิดเนี่ยนะครับ ผม มันต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างตั้งว่าหลายอย่าง <laughs> เตะเข้าประตูเจ้าของ โอ้ย <coughs> เราให้ดูความจริง ก็ดูเราหน่อย เบิงพ่อใหญ่พ่นยืนเหี่ยวเบิงพ่อใหญ่พ่นกินข้าวเบิงดากพ่อใหญ่พ่นกับเบิงให้ข่อยแน่ <laughs> หญิงชิดไม่อ่านนอนแล้วค่ะ พี่อ้อมมาสั่นมาเอาอ่านแล้วอ่านแล้วพี่อ้อย <laughs> นั่น พวกข่อยก็ยุ่งซี่ละ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปหาพี่เบียร์อยู่ บุกหาพี่เบียร์เลย <laughs> ไม่รู้จะกินอะไรพี่น้องมาสั่นเป็นตาอีตนก็แม่นแล้วยอดวิว <coughs> คลิปละพันสองพัน <laughs> ชิดมีคนให้กำลังใจอยู่แล้วว่าสั่นมา <laughs> พ่อใหญ่พ่นดิมาดาม <laughs> ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ อยู่ด้วยกันเป็นให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมเนาะก็ไม่ใช่เฉพาะเจาะจงเฉพาะชิดหรอกครับ ก็ทุกๆคนทุก ๆ ช่องนะครับ ที่เขาพยายามดิ้นรนเพื่อหาเงินนะครับ พยายามถ่ายลุงให้ทุกคนได้ดูนะครับ พยายามถ่ายชีวิตลุงก็ช่วยๆกันดูหน่อยนะครับ ผมเนาะหลาย ๆ ช่องเขาก็ ทุกวันนี้ก็ยอดลดกันหมดนะครับ ผมมาดามไงจ้านะครับ